สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ พบกับผมตัว บี เค เค จากร้าน Bkkspeed นะครับผมวันนี้ก็จะมารีวิว gadget หนึ่งอย่างนะครับสำหรับชาว biker นะครับ นั่นก็คือกระเป๋าคาดเอวนะครับ เป็นของยี่ห้ออะไรนั้นเราไปชมกันครับอ่าอันนี้ครับอยู่ใน อ่าเรียกว่าอยู่ในกล่องแล้วกันนะครับ อันนี้ก็คือเป็นกระเป๋าคาดเอวรุ่นใหม่จากแบรนด์ RS Taichi หรือว่า Taichi นั่นเองของประเทศญี่ปุ่นนะครับผมก็คือเป็นกระเป๋าคาดเอวรุ่นใหม่ที่ปกติเราจะขายเนี่ยมันจะมีอยู่รุ่นหนึ่งที่ขายดีมากก็คือ RSB สองเจ็ดเก้า นะครับเป็นรุ่นกระเป๋าคาดเอวกันน้ำนะครับ ซึ่งอยู่ในมือของผมก็คือตัวนี้ อันนี้คือตัวที่ขายดีที่สุดของที่ร้านเลยนะครับ ตัว หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ นะครับ แต่ว่าในมือของผมเนี่ยมันเป็นลายใหม่ที่เป็นลาย limited เป็น Tokyo Union Edition อันนี้อันนี้ให้ดูเฉยๆนะครับเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเราค่อยมา พูดถึงทีหลังเดี๋ยวผมจะมาเปรียบเทียบให้ดู แต่ว่ารุ่นใหม่ที่เข้ามาที่ร้านเนี่ยอยู่ในมือของผมนี่ตรงนี้นะครับ ราคาเท่าเดิม หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ เหมือนกัน จุ ห้า ลิตรเหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าจุดที่แตกต่างออกไปก็คืออาจจะเป็นที่เรื่องของรูปทรงแล้วก็ฟังก์ชันการกันน้ำเนี่ยมันมันมันหายไปนะครับ ก็คือเขาจะไม่ได้เน้นเรื่องกันน้ำแล้วนะครับผม แต่ว่าการใช้งานก็จะสะดวกมากขึ้นนะครับ ในมือของผมนะครับ คือรุ่นนี้ RSB สองแปดห้า นะครับผมอ่าเห็นชัดๆไหม RSB สองแปดห้า นะครับผม ตัว ข้อแตกต่างเดี๋ยวมันมีทั้งหมด ห้า สีนะ เดี๋ยวผมให้ดูสีหนึ่งก่อน อันนี้คือสีดำนะครับ กระเป๋าคาดเอวนะครับ แล้วก็มีสี camo นะครับ ก็คือเป็นสี original เหมือนตัว สองเจ็ดเก้า เลยครับ จะมีครบนะครับ camo ก็จะเป็นลายอย่างนี้ อ่า เห็นไหมมีด้านบน สวยครับ อันนี้เป็นยางเลยนะ แล้วก็มีสีแดง สีแดงก็คือมีคลิปแดง เป็นซิปแดง อันนี้คือสีแดงนะครับ แล้วก็มีสีขาวนะครับ ตัวนี้สวยเหมือนกัน อ่า ก็คือเป็นดำแล้วมีนิดนึง อ่า ใครอยากให้แบบเหมือนแบบคนขี่รถตามมาแล้วเห็นอะไรเงี้ย ก็มีนิดเดียว แล้วก็สีสุดท้ายก็คือสีตัว desert นะครับ desert หรือ desert จะไม่ได้เหมือนกัน ก็คือเป็นสีกากีอะครับ อันนี้ก็สวยดี อ่า แต่ว่าเดี๋ยวเราจะมาลองเปิดให้ดูนะครับสำหรับตัว เอาเป็นตัว สี camo แล้วกัน อ่า น่าจะเป็นสีขายดีสุดของของคอลเลกชันนี้กับสีดำปกติถ้าที่ขายดีก็จะเป็นสีดำกับสี camo นะครับผมก็ตัวนี้นะครับเทียบกับตัว สองเจ็ดเก้า เดิม หนึ่งที่แตกต่างเลยนะครับ เรื่องความยาวเห็นไหม ความยาวตัวตัว สองเจ็ดเก้า เนี่ยจะสั้นกว่าประมาณ น่าจะประมาณ ครึ่งคืบ เห็นไหมประมาณนี้นิดหน่อยนะครับ แล้วก็ตัว ฟังก์ชันนะครับ มันจะเป็นเรื่องของการกันน้ำถ้าตัวเป็น สองเจ็ดเก้าเนี่ยมันจะเป็นแบบนี้อ่าอันนี้คือตัวเก่านะครับ ไม่ใช่เรียกตัวเก่าเพราะตัวนี้ก็ยังขายอยู่ขายดีด้วยนะครับ แล้วก็มีคอลเลกชันใหม่ที่ผมเปิดให้ดูตะกี้ตัว ชิบูย่านะครับ ก็คือตัวนี้มันจะใช้งานง่ายขึ้นแต่ฟังฟังก์ชันกันน้ำก็จะหายไปก็คือใช้งานง่ายก็คือมันจะเป็นซิปอย่างนี้ ใช่ไหมครับ สามารถคาดสมมติคาดหน้าอกหรือคาดเอวอยู่เงี้ยเราก็สามารถเปิดปิดซิปได้ แต่ตัวเดิมเนี่ยมันจะมีซิปข้างหน้าชิ้นเดียวนี่อย่างนี้อ่า ใช้งานเป็นกระเป๋าใบเล็กนะครับ ตัวนี้ นี่อย่างนี้ ใช่ไหมแต่ว่าถ้าเป็นช่องใหญ่อะมันต้องทำการเปิดออกมา อย่างนี้อ่า ตรงช่องข้างในเนี่ยมันเป็น พี วี ซี ทั้งหมดก็คือมันจะกันน้ำได้นะครับแต่นี้เป็นตัวรุ่น สองเจ็ดเก้า แต่ว่าตัว สองแปดห้า เนี่ย มันจะเป็นสองช่องที่สามารถเปิดซิปได้เลยนะครับ สามารถใส่ได้ของได้เลยเห็นไหมช่องเล็กหนึ่งช่องนะครับ ภายในช่องเล็กเนี่ยมันก็จะมีที่ห้อยกุญแจหนึ่งอันอ่าเดี๋ยวเราจะไม่พูดถึง สองเจ็ดเก้า แล้วเดี๋ยวคนคนซื้อจะงงเราจะพูดถึง สองแปดห้า อย่างเดียวนะครับผมตัว สองแปดห้า เนี่ยมันจะมี ช่องทั้งหมดสองช่องนะครับก็คือมีช่องใหญ่นะครับ ซึ่งแบ่งสัดส่วนของอ่าการใส่ของไว้เต็มทั้งหมดเลยอันนี้ผมให้ดูนะครับก็คือมีช่องซ้ายหนึ่งช่องนะครับช่องขวาหนึ่งช่องนะครับ แล้วก็มีช่องด้านนี้อ่าช่องนี้มันเป็น cushion ที่เขาบอกว่าเอาไว้ใส่พวกมือถือมันจะเป็นผ้าแบบ ผมจะพับยังไงอ่า ช่องนี้ช่องนี้เนี่ยช่องเนี้ย มันจะเหมือนมีแผ่นโฟมนิ่มๆนิดนึงนะครับเขาบอกว่าเอาไว้กันกระแทกกรณีที่เราเอามือธงมือถือหรืออะไรที่แบบเราต้องการถนอมมันหน่อยเนี่ยก็ใส่ไปในช่องนี้ซึ่งเป็นช่องใหญ่นะครับเหมาะสำหรับใส่มือถือเต็มใบไม่ใช่มือถือ รุ่นใหม่ๆได้เลยนะครับเพราะว่ามือถือรุ่นใหม่ๆเนี่ยมันจะ มีขนาดใหญ่นะครับหกนิ้วขึ้นไปอย่างเงี้ยเดี๋ยวผมไปเอามือถือกันอ่า ก็เนี่ยกรณีมือถือผม Note สิบนะครับก็สามารถใส่เข้าไปในนี้ได้เลยเต็มๆ พอดีเลยเห็นไหม อ่าก็จะพอดีเวลาเราสมมุติเราคาดเอวอยู่เราก็สามารถดึงออกมา แค่นี้ได้เลยค่อนข้างสะดวกนะครับแล้วก็ รูดซิปปิดนะครับแล้วก็ตัวนี้มันจะมีแผ่น reflect หนึ่งอัน เนี่ยถ้ากรณีที่อ่ามีรถวิ่งตามมานะครับมันจะมีการสะท้อนแสงตรงนี้อ่าก็จะเห็นกระดิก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 เคยเห็นอ่าพวกอ่ารถ รถกระบะหรือรถรถตู้นะหรืออะไรเงี้ยรถแวนที่มันจะมีแบบ เหมือน เหมือนกระดาษอยู่ใต้ท้องรถอ่ะเราจะเห็นแล้วมันจะดูสะดุดตาก็ทำให้คนแบบที่วิ่งตามมามองเห็นเราชัดขึ้นอะไรเงี้ยนี่ก็เป็นอะไรเล็กๆน้อยๆที่ทางญี่ปุ่นเขาคิดไว้นะครับแล้วก็ป้ายโลโก้นะครับตัวนี้ RS Taichi Technology X Innovative นี้เป็นป้ายป้ายยางนะครับก็ต่างจากของเดิมของเดิมมันจะเป็นแค่ สกรีนโลโก้แค่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ ดีไซน์ที่อย่างต่างกันอีกอันหนึ่งก็คือด้านบนนะครับ ตัวนี้อ่ามันจะเป็น เขียนยางไทชิอย่างนี้สวยดี คือตัวนี้ผมคิดว่าเขาน่าจะทำมาให้มันเหมือนกับการคาดหน้าอกมากขึ้นนะครับ แต่ว่าจะใช้ได้ทั้งคาดเอวและคาดหน้าอกเลยนะ อันนี้ผมเดี๋ยวผมลอง ขยายแล้วเดี๋ยวคาดหน้าอกให้ดูว่ามันสวยยังไงนะครับ เออก็จะประมาณนี้ มันจะชน อ่าอย่างนี้ใบก็จะสวยดีนะครับ ใหญ่เลยนะครับ สามารถใส่ขวดน้ำเขาบอกว่าอันนี้มันเหมาะสำหรับการใช้งานในชีวิตประจำวันนะ แล้วก็สามารถอ่าใส่ขวดน้ำหรือไปออกทริปแบบ one day trip ได้ นี่ขวดน้ำผมมีขวดน้ำหนึ่งขวด สามารถใส่ไปทั้งขวดได้เลยนี่เห็นนะ สะดวกไหมครับ ก็เวลากินน้ำดื่มน้ำปกติถ้าเป็นกระเป๋าคาดเอวอย่างเงี้ย จริงอันนี้ก็ใส่ได้นะ ใส่ได้เหมือนกัน แต่อันนี้มันจะมีพื้นที่ความความยาวเหลือเยอะกว่า ผมว่ามันมันใส่ไปแล้วมันยังมีเหมือนสเปซเหลืออีกเยอะเลย สามารถใส่ได้หลายอย่างเลยนะครับผมอันนี้ สวยงาม หรือจะเอามาเป็นคาดเอวก็ได้นะครับ กรณีที่เอาเป็นคาดเอวก็ก็คาดไปเลย อันนี้ผมจะไม่ได้ยืนนะ ยืนแล้วมันจะไม่สวย พอดีวันนี้ผม ปึ๊บนี่ เวลาคาดเอวมันก็จะใบใหญ่ดีนะครับ จุของได้เยอะนะครับ ใส่ทั้ง power bank นะครับ กระเป๋าตังค์ บัตรเบิดต่างๆ ปากกา สมุดโน้ตอะไรเงี้ย ใส่เข้าไปได้หมดเลยนะครับผม อันนี้ผมไม่ได้เอาของอะไรมาด้วยเนี่ย แต่ก็จะพยายามหาอะไรมาใส่ให้ดูแล้วกัน แป๊บหนึ่งนะครับมาแล้วครับ คร่าวๆนะครับ อ่า สมมติ สมมติผมไปออกทริปแบบสั้นๆนะ one day trip นะครับ อันนี้ผมก็จะสามารถใส่อะไรเข้าไปได้บ้างนะครับ อ่า สิ่งแรกเลยโทรศัพท์มือถือนะครับ ใส่เข้าไปเลย ช่องที่ผมบอกช่องด้านหน้านะครับ ใส่เข้าไปเลย นี่ช่องนี้ อ่า ใส่เข้าไปแล้วนะครับ อันที่สองอ่าผมอาจจะพก iPad ไป แต่ว่าผมไม่ได้เอา iPad มา อันนี้สมมติถือว่าเป็น iPad หรือ mini book อะไรสักอย่างหนึ่ง ใส่เข้าไปได้เลยนะครับ อันนี้ใส่เข้าไปแล้วปุ๊บ แต่ว่ามันก็จะเกยขึ้นมานิดนึงนะ แต่ว่าถามว่าใส่ได้ไหมได้เนี่ย จะเกยขึ้นมานิดนึงถามว่าใส่ iPad mini น่าจะประมาณนี้เนาะ ผมเพิ่งขาย iPad mini ไปก็เลยไม่มีแล้ว กล้อง GoPro อย่างเงี้ยผมก็ใส่เข้าไป ปึ๊บ กระเป๋าตังค์ใส่เข้าไป อ่าฮาร์ดดิสก์อ่าสมมติผมมี power bank หรืออะไรเงี้ยผมมีฮาร์ดดิสก์หนึ่งอันอ่าอันนี้อันนี้มีรูปของ Marc Marquez ด้วยนะ สวย ใส่เข้าไปเลยครับ มันก็จะมีช่องแยกนะ สามารถจัดระเบียบได้ มีมีช่องที่เป็นอ่า อย่างเงี้ยที่เป็นซองอ่ะ อาจจะกล้องมุมกล้องอาจจะดูลำบากนิดนึง ผมก็จะใส่เข้าไปได้ใน จัดระเบียบอะไรให้เรียบร้อยนะครับสำหรับคนที่อยากจะใส่อะไรเข้าไปอ่าอันนี้ผมมีอันนี้อันนึง ไม่รู้ว่าสมมติว่าเป็นของอะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะผมก็ใส่เข้าไป มันก็ใส่ได้นะครับ มีค้อนอันหนึ่งอ่ะ <laughs> ของลูกครับ ขวดน้ำใส่เข้าไปได้ ใส่เข้าไปได้หมดเลย ผมว่าก็เยอะประมาณนึงแต่มันก็จะตุงแล้วแหละอ่าถามว่าใส่ได้ไหมก็ได้แต่มันก็จะตุงๆนิดนึงจุประมาณห้าลิตรมันไม่ได้เยอะมากนะครับสำหรับชีวิตประจำวันของเราเนี่ย มันก็จะใส่แล้วมันก็จะตุงๆนิดหน่อยแต่อันนี้ผมใส่พยายามใส่ของให้มันเยอะที่สุดไง มันก็จะประมาณนี้อ่า เข้าพอดีนะอ่าแล้วก็มันจะมีช่องหน้าอีกสามารถใส่พวกเศษตังกุญแจอะไรเงี้ยได้อีกนิดหน่อยนะครับอันนี้ก็ถือว่าโอเคนะครับ ใบก็ดูยาวดีสวยดีนะครับ ค่อนข้างโอเคด้านหลังมันจะมีลักษณะของเป็น สาม ดี Mesh ตรงนี้เขาบอกว่ามันจะเวลาแนบกับตัวหรือแนบกับเนี่ยมันจะทำให้มีการระบายอากาศได้ดีไม่ร้อนและอับจนเกินไปนะครับผม ตัว อของซิปก็ใช้งานดีผมลองรูดแล้วตะกี้ เดี๋ยวผมเอาของออกก่อน แฮดดิสมือถือ อ่าเรียบร้อยนะครับ ก็งานภายในสวยนะครับ ถามว่ากันน้ำไหมไม่ได้กันนะครับแต่ว่าละอองฝนเล็กๆน้อยๆผมว่ามันก็ไม่ซึมลงไปก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับถ้าใครคิดว่ามีมือทงมือถือก็ ช่วงหน้าฝนก็ไปใช้ใบนี้แทนนะครับแต่ว่าถ้าใครช่วงแบบหน้าร้อนอะไรเงี้ยผมว่าตัวนี้ก็ถือว่าโอเคฝนไม่ตกไม่ตกอะไรอย่างเงี้ยนะถือว่าโอเคช่วงซิปดูผมไม่ดูซิปสวยมากอ่ามี detail นะอ่ามีงาน การจับซิปอย่างเงี้ย เอาใกล้ไป อ่ามานี่ สวยนะครับสามารถรูดลื่นดี พวกไทชิเนี่ยจริงๆผมต้องบอกว่ามันมีของปลอมเยอะนะขายอยู่ประมาณแบบ ไม่ถึงพันแต่ว่าผมบอกเลยว่างานของไทชิแท้นะของที่ร้านเราเป็นไทชิแท้ตัวนี้ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ ก็ถือว่าไม่แพงแล้วถือว่าถือว่าได้ของแท้ในราคาไม่แพงสามารถมีอ่าตัวนี้ปรับระดับได้ แล้วก็มีตัวเก็บสายด้วยนะกรณีที่แบบเราปรับเสร็จใช่ไหม มันก็จะเก็บสายให้เรียบร้อย ไม่ใช่ตัวเก็บสายสิมันเป็นเนี่ย อ่า เหมือนเวลาเรารูดปุ๊บปุ๊บปุ๊บมันก็จะเหมือนสามารถพับสายได้อ๋อมีอีกอย่างหนึ่งที่เขาบอกก็คือตัวนี้สามารถ หดได้นะครับกรณีที่เราอยากเห็นรู้สึกว่าไอ้ตัวนี้มันมันใหญ่ไปใช่ไหมเราสามารถหดตัวนี้ได้โดยการดึงตัวนี้เห็นไหม adjustable ตัวนี้นะครับเราสามารถดึง พอดึงเสร็จไอ้ตัวนี้มันจะกลับเข้ามาชิดกันเนี่ยเนี่ยประมาณนี้ผมผมเท่าที่ผมจินตนาการนะมันจะชิดมาประมาณนี้ แสดงว่าตัวกระเป๋าก็จะเล็กลงประมาณนี้ เหลือพอๆกับตัว สองเจ็ดเก้า ได้นะครับอันนี้ก็จะสวยอันนี้ถ้าถ้าคุณต้องการขยายพื้นที่ให้มันใหญ่ขึ้นมันก็จะประมาณนี้อ่า ใช่ไหม เนี่ยมันจะหดได้ก็สามารถทำให้รูปทรงมันสวยขึ้นได้นะครับอันนี้ก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างดีนะครับแล้วก็ วัสดุของตัวนี้ ด้านล่างจะทำให้เป็นของ สองเจ็ดเก้า เนี่ยมันจะเป็นเหมือนผ้า ผ้าคล้ายๆผ้า พี วี ซี นะ แต่ว่าตัวนี้มันจะทำเป็นผ้า พี วี ซี แบบที่มันมี texture นิดนึง จะดูทนทานมากขึ้น ไม่เป็นเป็นรอยได้ยากขึ้นนะตรงนี้ ก็ถือว่าสวย อ่า กรณีที่เราแบบไปวางกับพื้นถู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 อะไรอย่างเงี้ย อันนี้ก็จะดูแบบทนทานมากกว่าเดิม ก็เป็นการพัฒนาของตัวกระเป๋าคาดเอว RS Taichi นะครับผม อันนี้ก็ เป็นการรีวิวที่พูดไม่รู้เรื่องนะครับ <laughs> พูดไปเรื่อยๆจริงๆ อันนี้แต่ว่าก็น่าใช้นะครับ มีเดี๋ยวผมให้ดูสีทั้งหมดอีกรอบหนึ่งแล้วกันนะครับผม อันนี้ก็คือสี camo นะครับผม ต่อไปก็เป็นสีแดงนะครับ และต่อไปก็เป็นสีขาว นะครับ และก็สี กากี นะครับ แล้วก็ลงท้ายด้วยสีดำ best seller อยู่แล้วนะครับ สีดำสวยนะ ดูสวยแบบเรียบๆเลยอะ ผมว่าโอเคเลยนะครับ ผมให้ดูภายในอีกรอบหนึ่ง อันนี้ คร่าวๆ ข้างในก็จะแบ่งเป็นทั้งหมด อ่า สองช่องนะครับ เป็นช่องใส่มือถือช่องหนึ่งนะครับ ช่องโล่งๆช่องหนึ่งแล้วก็มีตะข่ายสองฝั่งนะครับ อันนี้ก็โอเค ด้านบนมันจะเป็นเหมือนมีแผ่นโฟมนิดหนึ่งไม่ไม่ได้แบบดูย้วยนะครับ ก็มีทำให้มันมีรูปทรงอย่างเงี้ยค่อนข้างโอเค ยังไงก็ต้องขอฝากกระเป๋าคาดเอวตัว RS Taichi สองแปดห้า ตัวนี้ด้วยนะครับผมราคา หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทไม่รวมค่าส่งนะครับผมยังไงถ้าถูกใจก็ในใต้ของอ่าเรียกในใน description ของคลิปนี้ก็จะมีลิงก์สั่งอยู่นะครับ สามารถเข้าไปสั่งใน Shopee ได้นะครับผม หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นนะครับ ส่ง ทั่วประเทศได้เลยนะครับ หรือถ้าใครอยากจะมาดูของจริงก็สามารถดูได้ที่ร้าน BKK Speed ทั้ง สาม สาขาเลยนะครับผมวันนี้ก็ยังไงก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง YouTube ของผมด้วยแล้วกันนะครับ วันนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ